สวัสดีครับ มาชมเกมของราชันย์หมากล้อมในรอบ 8 คนสุดท้ายรอบที่ 2 กันนะครับผม ในรอบนี้เองเนี่ยมีคู่ที่น่าสนใจอยู่ 2 คู่นะฮะ ก็คือก๊อฟเนี่ยเจอกับลิศแล้วก็เอ็มเนี่ยครับผมเจอกับณัฐกิจนะครับผม ก็เรามาชมเกมที่ก๊อฟเจอกับลิศกันเลยดีกว่านะครับผม กระดานนี้เนี่ยลิศเนี่ยนะถือหมากสีดำส่วนก๊อฟเนี่ยถือหมากสีขาว โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าก๊อฟเนี่ยนะผมถือหมายถึงถ้าลิศนะถือหมากสีขาวเนี่ยในการแข่งครั้งนี้ลิศจะค่อนข้างจะชอบมากเลยที่จะเดินเป็นหมากกระจกนะฮะเดินก๊อปปี้อีกฝั่งนี้อีกฝั่งเดินไงแล้วก็จะเดินตามนะครับผมแต่ในกระดานนี้ลิศเนี่ยนะผมได้เป็นถือหมากสีดำนะครับผมเราก็มาดูกันว่าโอเคลิศในเมื่อถือหมากสีดำแล้วลิศจะเปิดเกมอย่างไรนะครับผม นะก็เปิดค่อนข้างจะธรรมดานะเพราะโจมตีมุมก่อนเสร็จแล้วก็กลับมาสร้างป้อม3ดาวนะฮะแล้วสถานนี้เนี่ยดำเนี่ยค่อนข้างจะเปิดเกมค่อนข้างเร็วนะครับผมค่อนข้างเร็วนะ ซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยขาวก็โจมตีนะฮะโจมตีมุมดำก็รับนะฮะพอดำรับแล้วเนี่ยเม็ดต่อไปเนี่ยนะผมเม็ดนี้เป็นเม็ดที่เรียกว่าเป็นจะเรียกว่าเป็น trick move หรือไม่เรียกว่าเป็นเม็ดที่มีการวิเคราะห์กันมาก่อนละกันนะเม็ดนี้มันเป็นมีการวิเคราะห์กันมาก่อนยังไงนะครับผมโดยปกติเนี่ยเม็ดนี้เนี่ยควรจะเดินตรงนี้มากกว่านะครับผม ควรจะเดินตรงนี้มากกว่า แล้วในอนาคตเนี่ยเกมก็จะดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายนี่นะผมนะก็ขึ้นอยู่กับว่าขาวเนี่ยจะได้เดินเม็ดนี้หรือเปล่าซึ่งโดยปกติขาวจะได้เดินนะก็คือจะเป็นช่วง end game แล้วล่ะนะครับเป็นช่วง end game ขาวจะเดินเม็ดนี้เพราะขาวเม็ดนี้นะครับดำก็จะปิดลงแล้วดำเนี่ยทีนี้ก็จะเลือกที่จะปิดด้านนี้คือยอมที่จะเสียมุมไปนิดนึงเพื่อให้ขาวเนี่ยทะลวงเข้าไปมาทำลายพื้นที่ไปหน่อยนึงรอดไปแต่คือขาวก็เสียเซนเต้นะขาวเชื่อมก็เสียเซนเต้ไปนะรูปนี้เสียเซนเต้ไป ซึ่งถ้าเป็นรูปนี้เนี่ยก็เป็นรูปธรรมดานะเป็นรูปธรรมดาซึ่งดำก็บอกโอเคฉันเอาบ้านหลังนี้เธอก็เอาบ้านหลังนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่เนื่องจากในรูปนี้เนี่ยตอนนี้นะผม ในเกมเนี้ย เนื่องจากขาวเนี่ยนะผมยังไม่ได้มีเดินหมากเม็ดนี้นะแล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพอจังหวะนี้ถ้าเกิดดำเดินตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดำจะเดินอย่างในรูปเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าเกิดดำต่อลงนะฮะขาวต่อลงตรงนี้แล้วดำก็ปิดจากด้านนี้เนี่ยดูเหมือนขาวจะสบายเกินไปที่จะกระโดดเข้ามาทำลายพื้นที่ของสีดำแบบ ง่ายๆอ่ะแล้วก็ทำตัวเองให้เม็ดนี้รอดง่ายๆแล้วดำขาวเองก็ในตอนหลังคือขาวเองก็ไม่ได้อยากจะเล่นเม็ดนี้ต่อไปแล้วเพราะในเมื่อกลุ่มนี้รอดแล้วนะกลุ่มนี้รอดแล้วขาวอาจจะกระโดดขึ้นหรือพยายามที่จะสร้างให้ด้านนี้ใหญ่ๆไปเลยเนื่องจากกลุ่มนี้รอดแล้วนะครับผมฉะนั้นเองเนี่ยนะเมื่อถึงตอนนี้แล้วเนี่ยในเกมจริงเนี่ยดำก็เลยไม่อยากจะปิดจากด้านนี้นะฮะดำก็เลยปิดจากด้านนี้ซึ่งนี่ก็คือเรื่องคือเป็นอย่างที่ผมบอกมันเป็น trick move นิดหน่อยนะที่ว่านะผมที่ก็จะเป็นรูปคล้ายๆโจสกิปกติที่เรารู้จักกันอยู่ดีเพียงแต่ว่าสับ sequence นิดนึงบีบให้ดำเนี่ยจะต้อง ปิดจากด้านนี้ลงมานะแทนที่จะปิดจากด้านนี้นะซึ่งพอจบออกมาแล้วเนี่ยนะผมนะอันนี้ก็เป็นรูปทั่วๆไปที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับผม นะ ซึ่ง รูปต่อไปที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นโจสกิทั่วๆไปเนี่ยคือขาวจะต่อขึ้นดำต่อขึ้นและดำขาวก็เชื่อมและดำก็เชื่อมนะก็จบกันไปนะครับรูปนี้เนี่ยเมื่อทิ้งรูปนี้รูปไว้อย่างนี้นะฮะพอทิ้งรูปอย่างนี้ไว้เนี่ยพอดำเดินไปนี้แล้วเนี่ยนะครับผมพอดำเดินไปนี้แล้วเนี่ยนะครับผม ดำเนี่ยไม่ควรจะเดินต่อครับผมรูปนี้ดำมันไม่ควรจะเบียดเข้าไปนะดำเนี่ยควรจะเดินแบบไหนครับ กลุ่มที่อยู่ในมุมกลุ่มนี้ของสีขาวเนี่ยนะตอนนี้กินค่อนข้างยากนะกินยากมากนะผมกินยากมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ดำควรจะเดินเนี่ยดำควรจะไม่ต้องไปสนใจไอ้กลุ่มตรงนี้อีกต่อไปแล้วนะสิ่งที่ดำควรจะเดินก็คือในเมื่อมันกินยากมากก็ถือซะว่ามันรอดแล้วกันเอามองซะว่ามันรอดไปแล้วกัน ถ้าสมมติว่ามองว่ามันรอดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนแอที่น่าสนใจที่สุดที่ดำเนี่ยจะต้องระวังที่สุดเพราะงั้นเนี่ยในเวลานี้ดำเนี่ยนะผมควรจะเดินเม็ดนี้เลยทันทีมากกว่านะฮะควรจะเดินเม็ดนี้เลย นะคนดำควรจะเดินเม็ดนี้ นะผมเพื่อในมุมเนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่างไม่เป็นไรแต่คืออย่างน้อยให้ดำเนี่ยแข็งแรงมาทั้งเส้นเลยแล้วเดี๋ยวความแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาใช้โจมตีใช้ทำลายพื้นที่อะไรต่อไปก็ได้นะดำควรจะเดินแบบนี้แล้วก็ทิ้งมุมเนี่ยเป็นปัญหาของสีดำของสีขาวไว้ปัญหาของสี คือมันดำเองจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ทำใจจะไม่กินอยู่แล้วแหละแต่ถ้ากินได้ก็ดีนะฮะแต่ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหาของสีขาวที่ทิ้งไว้นะครับควรจะเป็นแบบนี้มากกว่าและขาวเองก็ไม่ควรเล่นต่อเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดจะเดินถ้าเกิดว่าดำจะเดินอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าดำเดินถ้าตอนนี้ดำเดินเนี่ยนะครับผมดำก็ยังกินไม่สนิทอยู่กินยากนะกินยากนะจะกินต่ออย่างนี้เพราะว่าขาวเนี่ยมีต่อลงเป็นนี้เป็นเซนเต้อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกินยากนะแต่ในเกมจริงเนี่ยนะครับผมดำเนี่ยไปเบียด พอดำไปเบียดแล้วเนี่ย ในเกมจริงเนี่ยขาวเองก็ไม่ควรเล่นต่อเหมือนกัน นะขาวก็ไม่ควรเล่นต่อขาวก็ควรจะเล่นตรงไหนต่อควรจะเล่นอาจจะมาเล่นจากด้านนี้นะครับเป็นจุดที่ใหญ่ๆเพราะว่าดำเองตัวนี้เท่ากับเสียมือไปหนึ่งมือฮะแล้วถ้าเกิดดำยังต้องเสียมืออีกหนึ่งมือในการที่จะมากินเนี่ยอาจจะนะวิธีการกินก็อาจจะเดินเม็ด สมมติถ้าเกิดขาวรับนะครับผม เกิดขาวมาเล่นอะไรจากด้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าดำต้องการจะกินเนี่ยนะครับผมขาวนี้ก็บอกอ๋อถ้าอยากกินใช่ไหมได้งั้นเอางี้กินจริงหรือเปล่านะฮะกินจริงหรือเปล่านะครับผม กินจริงหรือเปล่าก็อาจจะมีการอัตลิเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะแทงขึ้น นะฮะแทงขึ้นเป็นนะฮะ ให้มีปัญหาเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องจับ sequence ดีๆหน่อยนะครับในการที่จะตอนสุดท้ายจะกินยังไงแต่ว่าก็มีการแทงขึ้นทำให้เหมือนกับว่าดำเองอ่ะเดินตรงนี้2เม็ดเพื่อกินมุมสีขาวเนี่ยในเวลาเนี้ยค่อนข้างช้าแล้วก็เล็กไม่ได้ใหญ่มากนะกินมุมได้ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขาวเองเนี่ยก็เลยไม่ควรจะรับเพราะพอตอนจังหวะนี้ถ้าเกิดขาวรับเนี่ยทำให้ปัญหาเกิดอะไรขึ้นครับปัญหาเกิดขึ้นคือ2เม็ดนี้ของสีขาวเนี่ยตายไม่ได้ ถ้า2เม็ดนี้ของสีขาวเนี่ยนะผมตายเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยการต่อลงตรงนี้ของสีดำของสีขาวเนี่ยไม่ใช่เซนเต้ละถ้าต่อลงตรงนี้ไม่ใช่เซนเต้ถ้ากลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยก็อยู่ในอันตรายละนะเพราะฉะนั้นขาวเองไม่ควรรับนะเม็ดนี้ไม่ควรรับ ควรจะไปเล่นที่อื่นเลยไม่ปล่อยปัญหาไว้ปัญหาของดำไว้นะปัญหาของสีดำไว้นะแต่ในเมื่อขาวรับแล้วเนี่ยนะผมเอาเรามาดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะดำก็เลยกลายเป็นว่าเบียด ลองพยายามที่จะจับกิน2เม็ดนี้นะซึ่งไอ้จับกินไม่ได้มันว่าไปอย่างหนึ่งแต่ว่าการที่นะขาวจะต้องมาหนีไอ้หมาก2เม็ดนี้เนี่ยนะดำขาวดำก็ได้ยืดออกแล้วดำขาวต้องมารับเนี่ยสังเกตว่าหมาก2เม็ดนี้ของสีขาวกับ2เม็ดนี้ของสีดำดำได้ประโยชน์กว่าตั้งเยอะ นะผมดำได้ประโยชน์กว่าตั้งเยอะตรงนี้ขาวค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดนึงละนะฮะแล้วก็ แล้วเกมก็ดำเนินต่อโดยการที่ดำเนี่ยก็ไปสร้างพื้นที่ด้านล่างต่อตรงนี้ก็จบไปประเด็นด้านนี้ก็จบไปนะครับผม ซึ่งขาวเองเนี่ยในตอนนี้เองเนี่ยขาวก็ควรจะ เมื่อเดินจากบริเวณนี้นะฮะเดินมาล้อมจากทำลาย มุมด้านนี้นะค่อยๆเดินต่อไปนะผมทำลายมุมด้านนี้ค่อยๆดำเนินเกมต่อไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่อย่างในเกมจริงที่เรามาดูเกมว่าเกมจริงเป็นอย่างไรนะเกมจริงก็แทงตัด นะผมแทงตัดแล้วเนี่ยนะผมนะฮะ ก็เกิดการสู้รบกันเกิดขึ้นนะแต่การสู้รบเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงมากสำหรับขาวนะผมสำหรับดำเนี่ยเนื่องจากพื้นที่หมากอิทธิพลของสีดำเนี่ยค่อนข้างเยอะสู้เนี่ยดำไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าเกมก็แทงตัดละพอแทงตัดเนี่ยนะครับ แนวคิดของดำก็คือว่านะดำเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเล่นไม่เป็นเนี่ยคิวหรือ1ดังเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยอัตลิไปสร้างพื้นที่บ้านตรงนี้ด้วยเองใหญ่ๆไม่ดีนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่ดำต้องการดำจะต้องเพิ่มกำลังหมากให้กลุ่มนี้เพื่อสู้กับหมากกลุ่มนี้โดยการไล่เข้ามาทางนี้นะเพราะฉะนั้นในเกมจริงเนี่ยอัตลิจากด้านนี้ถูกต้องนะครับผม นะพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะอันนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนะ choice ต้องเป็นอย่างนี้แล้วเม็ดนี้เม็ดต่อไปเนี่ยนะผมดำเนี่ยก็เลือกที่จะกดอีกทีหนึ่งเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ดีมากนะครับ37นะถ้าเกิดคนกลัวเนี่ยนะผม1ดั้งหรือคิวก็ตามแต่กลัวเนี่ยอาจจะรับเม็ดนี้ นะฮะอาจจะรับเม็ดนี้แล้วปล่อยให้ขาวเนี่ยเบียดขึ้นเม็ดนี้เนี่ยกลายเป็นขาวกดดันดำกลุ่มนี้อย่างหนักเลยและยิ่งกดดันมากเท่าไหร่ขาวเส้นนี้โผล่ออกไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งกดดันพื้นที่บริเวณนี้ของสีดำนะเพราะฉะนั้นดำเองตอนนี้ จุดที่สำคัญที่สุดคือต้องเอาหัวตรงนี้ต้องกดมาให้ได้ก่อนนะสำคัญมากกดมาให้ได้ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะกดแบบนี้ก็ต้องมานั่งดูกันต่อว่าเอ้าและไอ้ตรงนี้มันไม่ได้มีปัญหาเหรอนะไม่ได้มีปัญหาละตรงนี้เนี่ยครับผมไม่ได้มีปัญหาเลยสักเท่าไหร่ นะจุดที่ขาวน่าจะเดินได้มีอยู่2เม็ดเม็ดที่1คือน่าจะเป็นเม็ดนี้นะซึ่งเม็ดนี้ก็นะฮะก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับผมนะก็จะตัดนะผมอัตลินะฮะทีนี้ดำก็จะตัด นะผมดำก็จะตัดนะครับผม ดำก็ตัดถ้าเกิดว่ากินนะผมถ้าเกิดว่ากินเนี่ย ขาวดำก็จะตัดอีกทีนะฮะจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าขาวอัตลิเนี่ยดำจะโดนดำอัตลิอัตลิแล้วก็กินหมดเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาวทำได้คือต้องเชื่อมออกแล้วดำก็เชื่อมออกนะฮะซึ่งถ้าออกเป็นรูปนี้เนี่ยก็กลายเป็นโคะ แต่โคะเนี่ยเป็นโคะที่นะผมเป็นโคะที่ดำเนี่ยคือขาวค่อนข้างเสียเปรียบมากนะเพราะงั้นรูปนี้เป็นรูปที่หนึ่งที่ทำอะไรไม่ได้ละ พอรูปนี้ไม่ได้เนี่ยนะอีกรูปหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้ นะผมที่อีกลูกนึงนี้นะก็คือเม็ดนี้แต่เม็ดนี้ก็ดำก็ไม่โดนจับกินดีดำจะเดินเม็ดนี้ก่อนนะครับผมเมื่อต่อลงดำก็จะเดินเม็ดนี้นะฮะ เม็ดนี้ต่อไม่ได้ไม่โดนจับกิน3เม็ดนี้นะผมเพราะฉะนั้นไม่ได้นะผมตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องต่อออกก็โดนต่อออกอย่างนี้ก็นะผมก็พูดง่ายคือก็คือ ขาวก็ไม่สามารถปิดล้อม4เม็ดนี้ได้อยู่ดีนะครับฉะนั้นในเกมจริงก็เลยขาวก็เลยจำใจที่จะต้องได้แค่เดินต่อออกไปธรรมดานะฮะ พอต่อไปธรรมดาเนี่ยนะผมดำก็นะฮะก็กระโดดปิดนะฮะปิดเอา3เม็ดนี้ตัวเองแข็งแรงรอดออกมานะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าขาว4เม็ดนี้จะหนีรอดออกมาไงขาวต้องเริ่มดิ้นรนในการหนีนะครับผมเริ่มดิ้นรนในการหนีนี่ก็เริ่มหนีแล้ว นะผมเริ่มหนีแล้วซึ่งจังหวะนี้พอหนีแล้วเนี่ยนะ ในมุมเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาตุกๆละนะฮะดำก็เริ่มที่จะนะฮะโจมตีขาวในมุมก่อนว่าโอเคขาวจะเอาอย่างไรนะด้วยการเบียด ถ้าเบียดเนี่ยนะถ้าเกิดว่าขาวเนี่ยนะผม ถ้าเกิดขาวต่อลงตรงๆเนี่ยก็จะเป็นการสู้ในโขนี่แหละนะถ้าเกิดว่าขาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าดำเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าดำเนี่ยเชื่อมนะฮะขาวก็เดินไปนี้ก็สามารถรอดได้ละนะเดินไปนี้ก็รอดได้ละเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้โค้กันต่อไปดำก็อาจจะต้องสกัดจุดแทงอะไรเข้าไปนะสู้โค้กันต่อไปแต่ถ้าว่ารูปนี้เนี่ยนะครับดำเนี่ยไอ้ขาวเนี่ยอ่านมาไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยรอดสนิทนะครับผมรอดสนิท นะรอดสนิทก็เลยไม่อยากจะเล่นโคอะไรต่อไปก็เลยเดินให้ตัวเองรอดสนิทนะครับผมในเกมจริงก็เดินไปหนีรอดสนิทนะที่รอดสนิทได้พอดีเราจะดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเขาก็ดำก็แทงขึ้นไปนะครับผมนี่ก็พยายามที่จะนะฮะขาวเนี่ยมีหมากที่ดีหมากที่ดีก็คือมีหมากเม็ดนี้อยู่นะครับผมหมากเม็ดนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือดำเองก็จะเป็นต้องรับนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยดำก็จะสร้างกินก่อนอันนี้เซนเต้กินนะครับผมแล้วก็ต่อลงเม็ดนี้พอต่อลงเม็ดนี้เนี่ยถ้าเกิดขาวดำรับนะฮะถ้าเกิดดำรับในเกมจริงตอนนี้ไม่ได้เล่นต่อสมมติว่าเราลองมาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดดำรับนะถ้าเกิดดำรับนะครับผมขาวก็จะอัตริครับผมดำก็จะนะผมดำก็จะอัตรินะฮะดำกับขาวก็จะเบียดออกมาทีนะฮะอย่างนี้ก็เท่ากับว่าดำทั้งเส้นนี้ตายหมดแล้วจะฆ่าเขาตรงนี้แต่ถ้าเขาทั้งเส้นนี้ตายนะฮะอัตริเชื่อมตาอันโดอัตริตายทั้งกลุ่มเลยนะครับตายทั้งกลุ่มเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับผมตอนนี้คือพูดง่ายๆคือขาวเนี่ยในมุมเนี่ย รอดแล้วนะรอดแล้วแต่ทีนี้ในการรอดของขาวเองเนี่ยดำเองมีขาวเองมีปัญหานิดนึง ถ้าจากที่เราดูกันเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูจากรูปเมื่อกี้ที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยรูปนี้นะครับผมจะพบว่าเม็ดนี้ของสีดำเนี่ยนะครับ เม็ดนี้ของสีดำเนี่ยจุดนี้ถ้าเกิดดำได้เดินเนี่ยจะเป็นเซนเต้ถ้าดำเดินตรงนี้เมื่อไหร่นะครับมุมเนี่ยต้องรับไม่งั้นนะมุมจะตายเพราะงั้นเม็ดนี้เป็นเม็ดที่บีบให้ขาวเนี่ยจะต้องรอดในมุมเพราะงั้น นะตอนนี้ดำเองก็เลยเริ่มโจมตีครับเริ่มโจมตีขาวโดยการกระโดดนะฮะอันนี้ก็ไปดูเกมจริงต่อนะฮะเกมจริงก็เลยกระโดดตัดที่กระโดดตัดเพราะว่าขาวไอ้ดำเนี่ยนะต้องการที่จะเดินไปนี่ให้ได้เซนเตลองดูนะครับผมตัดปั๊บอัตลิอัตลิปั๊บใช่ไหมฮะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดำเนี่ยนะเสียโอกาสที่ดีที่สุดในกระดานที่จะโจมตีขาวให้เจ็บปวดที่สุด นั่นก็คือขาวดำเนี่ยนะควรจะต้องเดินแบบนี้ นะฮะถ้าดำเดินเม็ดนี้เนี่ยนะครับผมโอ้กระดานนี้นี่เรียกว่าขาวนี่เจ๊กอักแล้วครับผมช็อกนะช็อกนะผมช็อกและที่ช็อกเพราะไม่รู้จะรับเม็ดต่อไงคือเดินไม่ได้แล้วครับผมนะเดินเม็ดนี้ไม่รู้จะเดินยังไงต่อแล้วนะครับผมที่เดินไม่ได้เพราะว่าเม็ดต่อไปเนี่ยเม็ดต่อไปที่เกิดว่าดำเนี่ยจะดำอัตลิเม็ดนี้จะเป็นเซนเต้เป็นทั้งเซนเต้ทั้งกลุ่มนี้ที่จะกินกลุ่มนี้แล้วก็กินเม็ดนี้กินเซนเต้กลุ่มนี้ด้วยนะฮะในตัวนะเดินเม็ดนี้ก็เซนเต้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด เขาเดินเม็ดนี้ปล่อยให้ดำเดินงี้นะฮะ ด้านหนึ่งในมุมก็จะตายด้านหนึ่งไอ้นี่ก็ไม่มีห้องนะฮะก็อึดอัดเหมือนกันนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าขาวเองเลือกนะผมถ้าเกิดว่าขาวเนี่ยนะผมเลือกที่จะนะถ้าเกิดขาวเลือกที่จะไปนี้นะขาวดำก็จะเดินไปนี้ทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องจับกินนะแล้วก็ไล่โจมตีต่อโอ้อย่างนี้ เกมนี้ก็เรียกว่าขาวนี่เรียกว่าเป็นก้อนๆนะฮะอึดอัดยากยากยากสุดๆที่จะเดินละนะฮะแต่กระดานนี้เนี่ยฤทธิ์เนี่ยกลับพลาดโอกาสดีที่สุดก็คือเชื่อมก็คือแทงเม็ดนี้ขึ้นมากลับไปเชื่อมธรรมดา ตรงนี้พลาดโอกาสนิดหน่อยเลยเป็นโอกาสทำให้ขาวเนี่ยสามารถที่จะกลับมารักษาตัวเองได้ แต่ถ้าว่าการรักษาตัวเองของสีขาวเองเนี่ยก็ผิดพลาดอีกเม็ดต่อไปที่ขาวควรเดินเนี่ยขาวควรจะเดินตรงนี้ครับ อันนี้แลกกันก่อนไม่มีปัญหาอะไรเม็ดต่อไปที่ขาวควรเดินเนี่ยขาวควรเดินตำแหน่งนี้ นะขาวควรเดินตรงนี้ นะถ้าขาวเดินตรงนี้เชฟของสีดำเนี่ยไอ้ของสีขาวก็ดีนะฮะโจมตีก็ยากเกมก็เดินต่อไปแต่ถ้าว่าขาวเดินผิดครับขาวเสือกไปเดินไปนี้ฮะขาวกลับไปเดินไปนี้ขอประทานโทษนะครับผม ขาวกลับไปเดินไปนี้ปล่อยให้ดำได้แทงเม็ดนี้นะผมเรียกว่าเอา ดำเอาขาวเจ็บปวดนะครับที่เจ็บปวดคือไงครับที่เจ็บปวดคือว่ามุมมาตายแล้ว นะพอขาวรับเสร็จปุ๊บนะดำก็เริ่มกระบวนการในการกิน นะที่ตายแล้วเนี่ยเนื่องจากนะเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะผม นะถ้าเกิดว่าดำเนินเกมต่อไปนะผมนะอัตลิถูกไหมฮะ ดำเนินเกมต่อไปนะผม ดำขาวอัตลิถูกไหมฮะโอเคนี่ต่อมาใช่ไหมครับผมแล้วพอจังหวะนี้เขาเบียดปั๊บใช่ไหมฮะ เขาอัตลิเชื่อมพออัตลิเสร็จปุ๊บขาวนี่มาอัตลิเป็นนี้ไม่ได้พอดี นะอัตลิเนี่ยดำก็กินตุ้มกินหมดเลยเอานี่มุมก็ตายนี่ก็ตายนี่ก็ตายหมดเลยนะเพราะฉะนั้น เกมก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อ นะผมเมื่อขาวเดินไปนี้แล้วดำเชื่อมแล้วเนี่ยนะในมุมเนี่ยก็ตายทันทีเลยครับ นี่เท่ากับเป็นการเดินพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ขาวในมุมตายนะก๊อฟเนี่ยอาจจะแบบพลาดนิดนึงในการที่จะเดินหมากแบบนี้นะพอเดินไปนี้ก๊อฟก็รู้ตัวเองว่าอ้าวตายแล้วนี่หว่าตายแล้วฉะนั้นเกมก็เลยก๊อฟก็เลยจำเป็นต้องเดินให้เขาเรียก ให้มันซับซ้อนให้มันมั่วมากที่สุดเพื่อที่จะได้พลิกสถานการณ์กลับมานะฮะ อันนี้โยนจับกินก่อนอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะนี่ก็เลยเริ่มปิดแล้วรู้ตัวเองมุมตายแล้วนะฮะนี่ก็เริ่มมานะสร้างปัญหาซับซ้อนที่เกิดขึ้นนะพอเดินเสร็จถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมขาวก็เริ่มกว่ากระแทก ซึ่ง ดำเองเนี่ยฤทธิ์เนี่ยนะผมควรจะเดินเนี่ยนะผมดำควรจะเดินเม็ดนี้ครับ ดำควรจะเดินเม็ดนี้ นะถ้าเกิดเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะเกมของสี ดำเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะง่ายนะฮะขาวก็ขึ้นแล้วจะตัดก็ค่อยตัด จังหวะนี้ค่อยตัดเนี่ยนะครับคราวนี้นะฮะดำจะค่อนข้างดีนะฮะดำค่อนข้างดีแต่ในเกมจริงเนี่ย นะผมในเกมจริงเนี่ยไม่ได้เล่นไปตัดทันทีพอไปตัดทันทีเนี่ยขาวก็เลยเอาสวนคนละหมัดในเมื่อฉันเกมแย่อยู่แล้วนะครับผมเธออยู่ๆมาตัดนี้ฉันสวนหมัดนี้นะซึ่งดำเองเนี่ยฤทธิ์เองก็ไม่กล้าที่ยืดออกมาแล้วปล่อยให้ขาวกินอยู่ๆปล่อยให้ขาวกินเม็ดนี้ใหญ่มาเพราะงั้นก็เลยจำเป็นต้องยืดออกเม็ดนี้ก่อนแล้วขาวก็ได้ยืดออก เกมตอนนี้ก็เลยกลายเป็นซับซ้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะทั้งที่ตอนแรกถ้าเกิดเดินที่เป็นธรรมดาธรรมดาฤทธิ์เดินธรรมดาก็ชนะง่ายๆแล้วกลับต้องทำให้ตัวเองซับซ้อนให้ตัวเองก็ต้องเสี่ยงนะครับผมนะแสดงตัวเองชนะง่ายๆไม่ชอบนะครับ ชนะไม่ง่ายๆไม่ชอบชอบทำให้เกมยากๆนะครับผมสำหรับฤทธิ์นะครับผม พอตัดเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ ดำก็เริ่มหนีขึ้นนะครับผมดำก็อัตลินะฮะนี่ก็อัตลิตรงนี้ก็ซับซ้อนนิดหน่อยนะครับซับซ้อนนิดหน่อยพอถึงจังหวะนี้แล้วเนี่ยนะผมขาวเนี่ยนะฮะ เม็ดเนี่ยเป็นเม็ดที่ขาวเนี่ยผิดพลาดอย่างรุนแรงที่สุดนะครับผมผิดพลาดอย่างรุนแรงที่สุดเม็ดนี้เนี่ยครับผมขาวเนี่ยครับควรจะเดินเม็ดนี้ก่อน นะขาวทุกคนเดินเม็ดนี้ก่อนขาวควรเดินเม็ดนี้เพื่อเอา5เม็ดนี้รอดก่อนแล้วก็เป็นการบีบให้2เม็ดนี้เอาคุณจะเอายังไงคุณจะรอดหรือไม่รอดถ้าเกิดสมมติว่าพยายามจะรอดนะฮะอย่างนี้ถ้าบอก5เม็ดนี้รอดแล้วเม็ดต่อไปที่ขาวจะเดินขาวจะเดินเม็ดนี้ครับถาม ครับเอ้ยคุณเอาไง ตกลงคุณจะเอายังไงคุณก็ต้องรับอยู่แล้วถูกไหมฮะคุณพอคุณรับอีกแล้วเนี่ยนะครับผมเม็ดต่อไปเนี่ยนะครับขาวก็จะเดินเม็ดนี้ครับถามอีกเหมือนกัน ถามว่าคุณจะเชื่อมไหม นะถามว่าคุณจะเชื่อมไหมนะถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมนะครับถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมนะคุณเชื่อมนะครับ ก็ต้องเอามุมตายอยู่ดีแต่เม็ดนี้เนี่ยครับ ขาวเนี่ยก็สามารถเดินตรงนี้รอดได้ทันทีเหมือนกัน นะรอดได้ทันทีหรืออาจจะกระโดดออกหนีออกมาก่อน นะกระโดดหนีออกมาก่อนนะผมเดี๋ยววันหลังอยากรอดเดินเม็ดนี้ทีเดียวก็รอดได้นะครับผมเดินเม็ดนี้ทีเดียวก็รอดได้อันนี้หนีออกมาก่อนใช่ไหม ก็น่าจะออกประมาณนี้นะฮะแล้วก็วันหลังคืออย่างเงี้ยขาวยังมีโอกาสที่จะในการพลิกสถานการณ์กลับมาได้บ้างนะครับผม อย่างน้อยเนี่ยกลุ่มถ้าเราไปดูในเกมจริงกลับกลายเป็นว่าขาวเนี่ยก๊อฟเนี่ยกลับกลายเป็นสู้รบไปสู้รบมากลับตายกันซะอีกนะเม็ด82เนี่ยเป็นเม็ดที่ผิดที่ตัวเองเนี่ยนะกลับกลายยิ่งเดินยิ่งตายหนัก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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมดำก็โอเคนะฮะเดินไปอย่างที่ตัวเองต้องการนะฮะพอถึงตอนนี้ปุ๊บดำก็นะอัตลิทีหนึ่งนะฮะ นะพออัตลิทีหนึ่งแล้วเนี่ยพออัตลิเสร็จปุ๊บดำกินเสร็จปุ๊บขาวดำตรงนี้ก็เลยไม่ยอมให้กินนะที่ไม่ยอมกินตอนนี้สิ่งที่ขาวมองคือว่า เดี๋ยวถ้าวันหลังคุณอัตลิ3เม็ดเดี๋ยวให้กิน3เม็ดแต่เดี๋ยวกินกลุ่มกลางกระดานดีกว่านะกินกลุ่มกลางกระดานดีกว่านั่นคือสิ่งที่ฤทธิ์คิดนะผมอัตลิก็ปล่อยละนะเพราะตอนนี้จะพอเล่นมันนี้เรียบร้อยเนี่ยนะฮะพอเชื่อมเสร็จปุ๊บพอดำตัดเรียบร้อยเนี่ยนะครับถ้าเขาตะลิเนี่ยครับดำก็ไม่สนใจดำก็กินเม็ดนี้ละนะครับผมแต่ว่าถ้าว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเซนเต้อยู่นะนี่ต้องกินตรงนี้ก่อนพอจังหวะนี้เนี่ยนะผมดำก็เลยกลายเป็นเดินเม็ดนี้ พอเดินเม็ดนี้ก็กลายเป็นอ้าวทั้งมุมตายซะอีก ไม่ใช่ทั้งมุมกลางกระดานเป็นกลุ่มนี้ตายซะอีกนะครับผม จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าขาวเนี่ยถ้าเกิดว่าดำเนี่ยยังพยายามที่จะทำให้ตัวเองรอดอยู่โดยการอัตริ โดยการที่อัตริกินที่อยู่ในมุมเนี่ยฮะก็ได้นะฮะอัตริมีจังหวะนี้ที่เกิดขาวเดินไปนี้อัตรินะผมก็รอดได้อยู่ดีนะมุมก็รอดได้นะผม แต่ถ้าว่ารอดเนี่ยนะครับเกมนี้ก็พังอยู่ดีเพราะกลุ่มกลางกระดานตายแทนเอาเปลี่ยนว่าจากกลุ่มเล็กกลายเป็นว่ามาตายกลุ่มใหญ่แทนนะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยขาวเองก็เลยในเมื่อตายสองกลุ่มแล้วตายแล้วกันตายให้หมดเลยนะ ฉันมามั่วกลุ่มอื่นต่อดีกว่าโดยการกดดันกดเม็ดนี้นะเพื่อที่จะแบบนะมั่วต่อไปแต่ถ้าว่าเราจะที่มั่วเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะครับดำก็ปิดทันทีพอปิดเม็ดนี้สนิทเรียบร้อยเท่ากับว่า มุมก็ตายกลางกระดานก็ตายตายหมดเลยคราวนี้ไม่มีปุ่มไหนรอดเลยนะฮะจังหวะนี้ถ้าเกิดอัตลิเชื่อมกลับกลายเป็นอัตลิเม็ดนี้ไม่ได้แล้วเพราะอัตลินี่ก็โดนปุ้งกินหมดเลยอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะผมนะขาวก็ลงมือต่อโดยการจับกินมุมถึงตอนนี้สถานการณ์เกมเนี่ยผมดำเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบสุดๆเลยนะได้เปรียบสุดๆเลย นะครับ แต่ถ้าว่าเรามาดูกันต่อนะฮะเกมเนี่ยมันไม่จบง่ายๆผมว่าลิทเนี่ยนะ <laughs> เขามีปัญหากับการที่ว่าพอเกมดีๆเนี่ยกลับไม่เดินให้ชนะง่ายๆเนี่ยลิทก็มีปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะเราก็ดูกันต่อนะฮะตรงนี้ก็ไปเปิดสถานการณ์ใหม่ตอนนี้สิ่งที่ดำต้องการทำเนี่ยดำแค่กดดันพื้นที่ให้สีขาวเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากนะฮะให้อยู่เล็กๆอยู่เล็กๆแล้วก็ลอดเชื่อมเม็ดนี้กลับบ้านมาก็ชนะแล้วนะเพราะสองกลุ่มนี้ที่กินใหญ่มากนะฮะแต่ถ้าว่านะกมลเองก็นะอย่างที่บอกนะผมไม่สามารถที่จะเล่นง่ายๆได้แล้วต้องเล่นให้ยากๆเพื่อที่จะหาสถานการณ์พลิกกลับมาเพื่อมากินอีกฝ่ายให้ได้นะครับ นี่ก็กด นะฮะกด นะถ้าต้องการจะกดกันธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะฮะ กดเสร็จปั๊บเนี่ยนะเม็ดนี้เนี่ย คือดำเนี่ยเดินไม่ต้องซ่าก็ได้ครับผมไม่ต้องซ่าก็ได้ดำเดินธรรมดาธรรมดาธรรมดาแล้วก็เบียดตัวเองออกแล้วก็เอากลุ่มนี้รอดกลับมาแล้วก็เอ็นเกมต่อไปดำก็ชนะง่ายๆละไม่เอาครับจะต้องเล่นให้ยากๆนะซึ่งพอมากดเม็ดนี้เสร็จปุ๊บขาวเองเนี่ยในการที่แย่อยู่แล้วนะผมแย่อยู่แล้ว แน่นอนฉันก็ต้องตัดอยู่แล้วนะแต่ว่าพอตัดแล้วเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องอ่านหมากสู้กันละคือผมไม่แน่ใจว่าลิศนะอ่านหมากได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์โอ้โหอ่านหมากได้เก่งขนาดนั้นหรือเปล่าแต่แม้แต่ว่าเหล่าซือสุจินเองเนี่ยนะตรงนี้เองก็ต้องนั่งใช้เวลาในการอ่านหมากเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะเหล่าซือบอก ชนะแล้วอ่ะก็เดินให้มันง่ายๆก็ได้นะครับผมไม่ต้องเดินให้มันยากๆนี่ก็เดินให้ยากก็ซับซ้อนสุดๆเลยเหมือนกันนะฮะพอตัดดำก็ต้องต่อลงนะฮะต่อลงนี่ก็เบียดนะเพิ่มลมหายใจตัวเองนะครับ ซึ่งพอเพิ่มลมหายใจตัวเองแล้วเนี่ยนะฮะ คือจะว่าไปสถานการณ์ของสีดำของสีขาวเนี่ยขาว1 2 3 4 5 เม็ดเนี่ยก็น่าจะตายอยู่ดีนะน่าจะตายอยู่ดีแต่ก็ซับซ้อนนะซับซ้อนนะตอนนี้ก็รับมือนะฮะพอรับแล้วเนี่ยขาวก็เริ่มนะทำโจมตีดำไปเรื่อยๆนี่นะพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บดำก็เริ่มจับลมหายใจขาวนะฮะปิดลมหายใจขาวนี่ก็เริ่มนะ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยอัตลินะครับผมยืดออกนะฮะยืดออกเนี่ยนะฮะ เกมนี้เบียดก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ก็เป็นอัตลินะฮะแลกกันไม่มีตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับผม ซึ่งเกมนี้ตอนนี้ก็ดำเองก็ เบียดออกมานะครับผมขาวเองก็พยายามตัดดำตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ดำต้องการคือดำต้องการคือลมหายใจกลุ่มนี้เนี่ยยังไงเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะฮะเมื่อสู้กับกลุ่มนี้กลุ่มนี้ลมหายใจเยอะกว่าฉะนั้นขอแค่ว่า เดินอัศด้านนี้เนี่ยนะให้กลุ่มนี้ของสีดำเนี่ยนะไม่ตาย นะฮะให้หนีออกมาด้วยเซนเต้ได้เนี่ยนะฮะแล้วดำค่อยมาจับกินกลุ่มนี้ดำก็โอเคละเพราะฉะนั้นตอนนี้ดำสิ่งที่ดำทั้งหมดเนี่ยมองเนี่ยก็แค่ขอแค่ว่านะโจมตีไอ้กลุ่มกลางกระดานนี้เพื่อเอาไอ้กลุ่มนี้รอดออกมาให้ได้ก็พอนะครับผม เบียดเม็ดนี้นะครับเพื่อที่จะว่าอัตลิได้เดี๋ยวจะได้ ladder นะครับเพราะงั้นเม็ดนี้ขาวก็เลยต้องตัดสวนนะตัดสวนเพื่อบีบไม่ให้ ladder ไม่ด้วยสองเม็ดนี้ไม่ถูก ladder นะครับผมซึ่งดำเองก็นะสิ่งที่วางไว้คือ สิ่งที่ขาวสิ่งที่ดำวางไว้ก็คือว่าดำก็แค่ ต้องการให้ไอ้กลุ่มนี้รอดนะกลุ่มนี้รอดนะไอ้กลุ่มนี้เนี่ยสู้ลมกับกลุ่มนี้นะกลุ่มดำกลุ่มนี้กลุ่มสู้ดำกับขาวกลุ่มสู้ลมกับขาวกลุ่มดำกลุ่มนี้ไม่กลัวดำไม่กลัวนะดำไม่กลัว นะตอนนี้ก็ดำสิ่งที่ดำต้องสิ่งที่ขาวต้องเดินก็คือต้องการจะปิดไม่ให้ ตรงนี้เนี่ยดำสามารถทะลวงไปได้นะฮะและปัญหาต่อไปที่ดำจะที่ขาวจะต้องแก้ไขก็คือว่าเดี๋ยวโดนอัตลิจากด้านนี้โดน ladder นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมา break ladder ซะ นะ break ladder นะตรงนี้ทั้งหมดขาวทำเนี่ยเพื่อต้องการ break ladder นะฮะพอ break ladder เรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ดำก็ขาวก็เลยเหมือนกับเริ่มเยี่ยมมานั่งไล่จับกินดำกลุ่มนี้ละนะแต่แน่นอนว่าฤทธิ์ก็คงจะอ่านหมากไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะหลังจากที่เม็ดนี้อัตลิเรียบร้อยนะครับผม นะฮะพอเชื่อมเสร็จปุ๊บดำก็ยืดออกก็นะก็ชัดเจนว่าลมหายใจของสี ขาวเนี่ยนะฮะไม่พอนะฮะถ้าขาวเชื่อมเนี่ยดำก็จะเชื่อมนะฮะพอขาวตอนนี้อัตลิดาขาวอยู่เพราะงั้นขาวต้องเชื่อมนะพอขาวเชื่อมดำก็เชื่อมเพราะงั้นดำจะมี1 2 3 4ลม แต่สำหรับกับขาวเองจะมี1 2 3ลมเท่านั้นเองเพราะงั้นขาวก็ตายอีกกลุ่มหนึ่งนะเพราะฉะนั้นพอดำยืดออกมานี้เสร็จปุ๊บนะครับก๊อฟเองก็เลยต้องยอมแพ้ละนะเพราะว่าตายกลุ่มนี้ตายกลุ่มนี้แล้วก็ตายกลุ่มนี้นะ สำหรับเกมนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นเกมที่ ไม่ได้มี concept ในการที่จะสร้างพื้นที่หรือว่าในการสร้าง shape สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกไงเป็นการค่ายกลต่างคนต่างนะฮะดำก็เป็นค่ายกลมาขาวก็เอาค่ายกลแก้ค่ายกลกลับนะผมแล้วก็อ่านหมากสู้รบเนี่ย สู้รบกันออกมาลักษณะแบบนี้นะซึ่ง ถามว่า concept ของกระดานนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นลักษณะของ shape มากกว่าแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ว่า เมื่อตัวเองเนี่ยนะผมเกมเนี่ยได้เปรียบนะไม่ต้องไปหวือหวามากนะกระดานนี้เนี่ยฤทธิ์เนี่ยค่อนข้างจะหวือหวามากนะในกินตรงนั้นในกินตรงนี้ยังต้องมาหวือหวานี่ถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าขาวเดินถูกกลับกลายเป็นว่าดำเองอ่ะกลับกลายเป็นว่า ก็ยังเกมยังซับซ้อนอยู่อีกเหมือนกันนะนี่เกมเนี่ยชนะง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมนะรวมถึงตรงนี้ก็ตามแต่ที่ฤทธิ์เองก็มาเดินจากตรงนี้เนี่ยนะครับผมมาเดินแบบนี้มันซับซ้อนสุดๆแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับกระดานนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะจบเร็วแล้วก็คอมเมนต์ก็ได้อย่างเร็วเนื่องจากนะเกมเนื้อหามันเนี่ยก็ จบกันได้อย่างง่ายๆนะครับก็เอาไว้พบกันใหม่ในกระดานหน้าซึ่ง จะเป็นกระดานที่น่าสนใจมากที่ กระดูกจะเจอกับณัฐกิจนะครับผม ก็ พบกันใหม่ในตอนหน้าเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ